เอาครับ มารอบดึกอีกครับ ทีมงานนะครับ ไต่หอยนะครับ หอยเชอรี่ หอยบ้านเฮานี่ละนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ไต่หอยยามคืน เวลาก็ประมาณ 3 ทุ่มครับตอนนี้
สวัสดีค่ำคืนนี้ โอ้ย มาหาไต่หอยกัน
ขอบสระแล้ว หอยมันสิอยู่ตรงน้ำตื้นๆ นะครับ หอย
บรรยากาศ
นะครับ ไต่หอย
ยามคืนอีกแล้ว
นะครับ ต้องใช้ไฟแสงสว่างนะครับ
บ่น่าสิพลาดมื้อนี้
ครับ โอ้ย มากับทีมงานนะครับ
หอยล้วนๆ
เอา ใกล้เอา
เอา ตักทันบ่
ได้แล้วครับ นี่ครับ ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ โชว์ดู โชว์ดู
นี่หอยครับ นี่ครับ
นี่หอยครับ หอย
นี่ครับ ของแท้เลยครับหอย
เอา ครับ
เอา นะครับ ได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ
สามสี่ลูกนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อยอดนะครับ
นะครับหรือหอยเชอรี่
ในการทำคลิปวิดีโอครับ
ครับ ก้อยก็แซ่บ
ขอบคุณครับ
โอ้ ฟูอยู่หั่น แม่นบ่ สุดยอด สุดยอด